สวัสดีครับพี่น้องชาว Easy Car ท่านกำลังอยู่ในช่อง Easy Car เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องชาว Easy Car ไปเยี่ยมชมรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีราคาถูกที่สุด ถูกกว่าวูหลิงมินิ อี วี อีกนะครับ นั่นก็คือรถยนต์ Punk Meimei นะครับที่ซึ่งเปิดตัวในประเทศจีนไปแล้วนะครับ ในราคาค่าตัว หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ต้องบอกว่าราคาถูกมากๆเลยนะครับ ถ้าถามว่ารถยนต์ขนาดเล็กไฟฟ้า รุ่นไหนราคาถูกนะครับในประเทศจีน สิ่งที่เกิดขึ้นมาในสมองก็คงจะเป็นวูหลิงมินิ อี วี แน่นอน ซึ่งทางวูหลิงมินิ อี วี นี่ก็มีจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับ แต่ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่ ส่วนราคาที่จำหน่ายในประเทศไทยก็จะอยู่ประมาณ สี่แสน บาทนะครับ ที่นำเข้าจากประเทศจีนสำหรับวูหลิงมินิ อี วี แต่สำหรับ Punk Meimei นะครับ ยังไม่มีบริษัทไหนที่จะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้แอดจะพาไปชมข้อมูลของตัวรถกันก่อนนะครับ เบื้องต้น ถ้าพูดถึงขนาดตัวรถนะครับ ถ้าเปรียบเทียบแล้วพังเนี่ยจะมีขนาดความใหญ่มากกว่าวูหลิงมินิ อี วี อยู่เล็กน้อยนะครับ แต่จะแตกต่างตรงที่ที่นั่งนะครับ พังจะมีได้แค่สองที่นั่ง ส่วนวูหลิงจะนั่งได้สี่ที่นั่ง โดยที่ตัวรถนะครับมีความยาวเพียงแค่ สามพันยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตร และก็ระยะฐานล้อเนี่ยแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตรเอง ออกแบบมารองรับห้องโดยสารแค่สองที่นั่งนะครับ ติดตั้งไฟหน้าแบบสองชั้น โดยที่มีไฟส่องสว่างเวลากลางคืนหรือว่า Daytime อยู่ด้านบนนะครับ และก็ชุดไฟหลักที่ส่องทางถนนรถยนต์จะอยู่ที่กันชนด้านล่าง ส่วนด้านท้ายเนี่ยจะออกแบบไฟมาใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นรถขนาดเล็ก ซึ่งไฟท้ายเนี่ยจะติดตั้งไฟ แอล อี ดี เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง ดูแล้วเพื่อเพิ่มความทันสมัยกับตัวรถให้มีมิติมากขึ้น โดยมาพร้อมกับล้ออัลลอยสีทูโทนแบบห้าก้าน แวะมาชมภายในห้องโดยสารกันบ้าง ห้องโดยสารนะครับจะออกแบบมาก็ดูล้ำสมัยไม่ใช่น้อย ซึ่งจะมีลายไม้ในห้องคอนโซลมาอีกด้วย โดยที่พวงมาลัยนะครับจะติดตั้งมาเป็นแบบสองก้านดีไซน์แบบสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมาก ออกแบบหน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสมาให้กลมกลืนกับแผงคอนโซลด้านหน้านะครับ โดยที่ปุ่มควบคุมต่างๆเนี่ยถูกตกแต่งมาด้วยโครเมียมดูให้รถพรีเมียมและก็ดูทันสมัยมากขึ้น ส่วนด้านปุ่มบังคับเกียร์นะครับก็เป็นปุ่มเกียร์แบบหมุนนะครับแบบโรตารี่ ซึ่งก็ออกแบบภายในมาตัดเป็นสีทูโทนนะครับ ก็ดูสวยงามแล้วก็ลงตัวไปอีกแบบก็ดูน่ารักดีนะครับสำหรับรถราคาขนาดนี้ มาดูทางด้านของขุมพลังกันบ้างนะครับ Punk อี วี เลือกที่จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด ยี่สิบเจ็ด แรงม้า และก็ สามสิบเก้า แรงม้า มาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่ที่สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลถึง หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตร และก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ตามแต่ละรุ่นที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ โดยราคาที่จำหน่ายนะครับที่เปิดตัวอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน จนถึง สี่หมื่นหกพันแปดร้อย หยวนนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท จนถึง สองแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงของวูหลิงมินิ อี วี เลยนะครับ ที่เป็นเจ้าตลาดอยู่ในประเทศจีนณตอนนี้ ซึ่งราคานี่ก็ถูกกว่าวูหลิงด้วย โดยที่ดีไซน์ตัวรถนะครับจะเหมาะกับการใช้ในเมืองเป็นหลักนะครับ วิ่งระยะทางใกล้ๆไม่ไกล ประมาณร้อยโลเนี่ยได้ และถ้ามีบริษัทไหนในประเทศไทยที่จะนำรุ่นนี้เข้ามานะครับ เดี๋ยวแอดจะเอาข้อมูลมาเล่าให้พี่น้องชาว Easy Car ได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ หากใครชอบรถสไตล์นี้นะครับ ก็อย่าลืมพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆ จะได้เห็นเป็นคนแรกๆ สำหรับวันนี้ชาว Easy Car ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ